กันด้วยละกันนะครับผมมาอยู่ผมอีกแล้วนะวันนี้นะฮะมาพบกับ Minecraft ตอนที่สองแล้วนะ ตอนที่หนึ่งคือ ตอนก่อนจะจบคลิปผมบอกไปแล้วนะว่าเราจะไป หากระจกมา มาทำตรงเนี้ยจะไปหากระจกมาแต่เราจะไปต้องต้องจำเป็นจะต้องไปหาทรายนะคะ แต่ทรายไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปหาก่อนเดี๋ยวเราไปทำสิ่งที่จำเป็นก่อนเราจะต้องไปขุดไม้ใช่ไหมเอามาทำประตูตรงนี้ด้วยเดี๋ยว creeper อะไรมา อืม เอามาเทนขวานได้ไหม ที่ใส่ของก็แล้วกัน ที่ใส่ของ วางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปูพื้นปูพื้นด้วยไม้ ของที่ไม่จำเป็น เอาใส่หีบไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้มาปูพื้น นี่คือประตูหลังบ้าน เออเรามีผาเหล็กแล้วนี่นะ อ๋อยังไม่ได้ครับ อี พี ที่แล้ว creeper ระเบิดบ้านนะ อืม เดี๋ยวเราจะขุดเพื่อปูปู เราต้องกดปูพื้นก่อนเราถึงจะได้ เอา เดี๋ยวเราจะต้อง ขุดไม้อะไรก่อนนะฮะ วางผิดเลย เอาชีวิตรอด ตอนที่สองนี้ก็มาปูพื้นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปูปูพื้นด้านข้างบ้าน เอา เฮ้ย แกะอยู่หน้าบ้านอ่ะ เราจำเป็นจะต้อง ออกไปล่าแกะ นี่ ออกมาล่านะฮะ แล้วก็ต้องเข้าบ้านเพราะกลัว creeper อี พี ที่แล้วตกใจ creeper ที่หน้าประตูบ้านค่ะ เดี๋ยวระหว่างเรารอให้มันเช้า เราเราจะต้องคราฟอะไรสักสิ่ง เดี๋ยว ตอนเช้าเราจะไป ล่าแกะกันนะฮะ เราจะไปล่าแกะ ทำเตียงนอน นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะวาง ตรงนี้นะคะเอาผิง อืมนี่ได้แล้วเตาผิง โอ้ย่างเนื้อวัวไว้ มีอะไรย่างเราย่างหมดเลย เนื้อวัวหรือเนื้อแกะ อืมไม่หิว โอ้โคตรช้าเลยวิธีการขุด อืมมัน ใช่ ตูครับแบบ นี่ผมก็คราฟมั่วๆไปนะ แบบไม่รู้เลยว่าอันไหนมันคือคราฟอะไร แต่มันออกมาเป็นที่สิ่งที่ผมต้องการเฉย แต่ออกมาเยอะเกินนะ อืมเสียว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  เอาแอ็กมาก่อน มาเป็น แทนกวาดเพราะขวานยังไม่ได้ใช้ คือที่เสียวผมไม่ได้กลัวซอมบี้อะไรเลยนะ เสียว creeper ไปและ ปิดประตู ดูก่อน ตรงนี้เป็นที่ที่ผมมาดูซอมบี้หน้าบ้านนะว่า มีอะไรอยู่ไหม พื้นก็ปูไปเสร็จเรียบร้อยแหละ เหลือแต่หน้าต่าง เก็บกวาดกัน อาจจะไม่ได้พูดนะคะ เพราะ แบบเกียจพูด ถูกไม่มีไม้ เราจะใช้เป็นไม้ สีดำ คือออกไปข้างนอกก็เสีย creeper เอาเนี่ยเช้าแล้ว ถึงจะเช้าก็ต้องระวังอยู่ดีนะ เพราะว่า creeper มันจะไม่ถูกแดดเผานะ เฮ้ย ว่าแล้ว โอ้ไม่ได้ทันระวังตัวเลย ต้องสังเกตก่อน โอ้ย ไม่ทันได้ระวังตัวโดนอีกแล้ว มาตุยหลังตกใจหมดเลย โอ้ฝนมันก็มาตกตอนนี้เนี่ยนะ โอ้ พอเดี๋ยวเราจะต้องออกไปหา แกะด้วย เราจะต้องดูแกะรอบๆเออ โธ่ ไม่น่ามาทำบ้านกลางป่าตึก อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหรอ อุ้ย ระเบิดซอมบี้ไปด้วย โคตรกลัว เข้าบ้านดีกว่า โอ้ฝนเสือกตกเว้ย เจอไม้แบบนี้มันขับประตูได้ไหมวะ อ๋อมันขับ ไอ้นี่คือสิ่งที่คราฟได้เหรอ อืม ครับอันนี้ได้กี่อันวะ อย่างอันเนี้ยนะ คือขออนุญาตไม่หา อืม กระจกแล้วนะฮะ เพราะทรายมันหายากมาก เพราะต้องไม่ต้องการทรายแล้วมันมีออกมา ผมก็มาเกิดเอาตรงเนี้ย นี่คือบ้านหลังแรก ตอนที่หนึ่งก็ยังไม่ดูก็ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ มีอะไรให้เผาไหมเนี่ย โธ่เอ้ยดูดิ หินมันเผาได้หรอ มันจะเผาออกมาเป็นอะไรวะ อ๋อ เผามาออกมาเป็นหินแบบนี้ เดี๋ยวเรามันเผาไปแล้วฮะ เราจะเอาหินเนี้ยไปทำ เออ บนหลังคาก็มี ทำไมไม่ดู เดี๋ยวเราจะไป คราฟอะไรอีกดี แป๊บนะ หินเรามีเยอะนะฮะ แต่เริ่มจะมีน้อย เอ้ย ชุดเกราะ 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 เอ้ย ลืมไปเลย เอาเดี๋ยว ไหนมีชุดเกราะหินไหมวะ อ๋อไม่มีชุดเกราะหินเหรอ ไม่ใช่ไม่มีเราจะต้องไปหาเหล็กเหรอถ้าจะครับ อันละ ขอไปหาของก่อน พอออกมานอกบ้านทุกทีเสียวทุกที ไป เดี๋ยวเราจะดูว่าตรงไหนมี ไม่มีอะกลับไปก่อนเสียว กลัว คือตกใจเจ้าซอมบี้นี่ คนอื่นเขาไม่กลัวแต่ผมกลัว creeper เนี่ยกลัวมันจะมาระเบิดบ้าน อยู่ในบ้านนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ตกแต่งบ้านไปก่อนระหว่างรอตกแต่งบ้านไปก่อน จะทำแบบ อ่ามันจะมี ที่นอนด้วย นี่คือที่วางที่นอนนะฮะเออนะ เออนะฮะ มันก็จะต้องทะลุอีกสิ นี่วางตรงนี้ Pickaxe จะแตกไหม มันชื่อว่า pickaxe ไหมผมก็เรียก pickaxe ตามเขาเนี่ย ไปเราจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะแกจะล่อฉันหลงบ้านนะ เดี๋ยว ดูก่อน ตรงไหนมันมีที่ไปบ้าง แป๊บหนึ่งนะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปปลูก ต้นเชอรี่เลย ที่ผมมาตั้งตรงนี้เพราะว่าของกินมันหายากนะแล้วก็ มีต้นเชอรี่อยู่ด้วย รอให้มันโตก่อนนะฮะต้นเชอรี่แล้วมันก็จะ กันเราจากชมซอมบี้นะ ก็คลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา สร้างอะไรดีเราจะมาสร้างบ้านต่อไปนะ เฮ้ยนี่หมานี่นา เฮ้ยเฮ้ย มีเนื้อไหมวะ เดี๋ยวเราไปหาเนื้อกันก่อน เฮ้ยกระดูกเหรอกระดูกเขาคราฟยังไงอะ ผมคราฟกระดูกไม่เป็น มันกระดูกกระดูก กระดูกมันทำมาจากอะไรอยู่อะ ไหนกระดูกอยู่ไหน อ๋อเดี๋ยวมันขยายไม่ได้ เอากระดูกอยู่ไหน กระดูก แป๊บหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ คือผมปรับแบบไม่เอาชีวิตรอดแล้วจะเอากระดูกมาให้น้องหมา แต่น้องหมาหาย โธ่เอ้ยแต่ผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะเตรียมไปแต่กระดูก เอา เดี๋ยวนะจิ้งจอกเดี๋ยวมันมานอนในบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวเราลองให้เนื้อมันดูสิ มีเนื้อไหมขอเตรียมเนื้อไว้ด้วยนะ ฮ่าฮ่า มันกินเนื้อ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อ๋อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยว เราไปเอาชีวิตรอด คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย